ขึ้นพร้อมกับการดึงแขนขึ้นไปตามแรงเหวี่ยงของแขนเราได้เลยครับ ยืดตัวสุดได้เลย ใครที่รู้สึกว่าออกแรงเยอะได้ก็ตอนเหวี่ยงแขนลงมาพี่ๆยุบตัวลงมาตามได้เลยนะครับ นับ8 7นับ6นับ5นับ4 3ครับ 2 1พี่ๆกลับหลังหันครับเปลี่ยนทิศทางทำทุกอย่างเหมือนเดิมเปิดปลายเท้าออกครับแล้วก็ยุบตัวลงมา แล้วก็เหวี่ยงพร้อมกับ ขึ้น ทำซ้ำต่อได้เลยออกแรงเยอะได้เหวี่ยงแรงๆได้เลยครับเหวี่ยงเร็วๆไปเรื่อยๆครับ ช้าๆได้ครับ